นี่พี่น้องทางเขา อยู่ในป่าคักๆพี่น้องครับ สวัสดีปีใหม่ครับยังบ่สายนะพี่น้องครับวันที่3นี่เอง ยามค่ำยามแลงครับไปเบิ่งซาวพิณม่วนๆนะครับงานบวช บ้านศรีวิไลนะฮะยกให้เป็นบ้านตำบลศรีวิไลนะครับ อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนั่นเอง ไปเบิ่งไปแย่งกันเลยพี่น้องครับ
ซื้อพ่อใหญ่จะ
พ่อใหญ่จะ
พ่อใหญ่นี่ก็ได้เอาซื้อพ่อเฒ่าขึ้นรถ
เพิ่นจัดงานบวชให้ผู้ใด
ให้พ่อ
ให้พ่อ
ให้ปู่บอกง่ายว่าจัดงานให้ปู่ซะ
ให้พ่อให้ปู่
ลูกไผ่จัดงานให้ปู่
อ๋อ
บวชหาปู่
แดดบ่ายสองนี่พี่น้องครับ หันหน้ามากันนะคอนไว้ เพิ่นเอิ้นนี่หยังนี่คนเล็กเนี่ย คนเล็กเนี่ย ฮะ เขาเอิ้นว่าหยังก่อน เหรอเนี่ยตีนเป็ด
บ่ครับ
ผู้ใดหัวหน้าอาจารย์เจ้าพิน
คุณครับ
ใช่ สิจ้างต่อ มันตัวปลอมบ่ นี่บ่ ตัวปลอมตัวนั้น
อะไรครับ
มันสิไปบรรณโพมื้อนั้นบ่
ผมแม่นครับ
เอาคนละค่ายตัวซั่น บ่
ก็แชมป์ว่าปีดอกนี่
โอ้จำน้องคนนี้ได้แล้วนี่ มันบางแคแม่นบ่ โอ้ยมันคักเนาะบัดนี้
มันสวง เช็คไว้แล้วนี่
บรรณโพนั่นของ
โอ้ย
ขั้นขีบเลย
ขึ้นแล้วเจ้าตันเลย บ่นี่ใส่นี่
อ๋อนี่มื้อนี้ตีกลองบ่มื้อนี้
แดงเนี่ย
ตีกลอง
แม่ค่ะ
ตีกลองคือเก่ามื้อนี้
เดี๋ยวได้นี่บักสมบัติกันไปเลยนี่เบิ่งมือนะ
ราคาบ่ต้องห่วงนะพี่น้องค่ายนี่ ม่วนแน่นอน
หยังอ่ะหยังอ่ะ
นี่กวางเพิ่นโอ้
เดี๋ยวมากันมากัน
ได้
ผู้ใดนี่จ้างว่า ที่นี่แหละมันจะโฮม
โอ้ ที่จริงลำโพงเพิ่นก็บ่ได้หลายตัวเด้อพี่น้องครับ แต่ว่าดังสุดๆเลย แต่เพิ่นมี power หลายตัวเอา ประมาณนี้พี่น้องครับเพิ่นก็สิได้เก็บเด้อบัดนี้ เลือกไว้จังซี่ก่อน นี่ครับแบบสไลด์ลงนี่ปื๊ด เส้นมันเบลซินเดอร์พี่น้องเด้อ เครื่อง ปั่นไฟนะพี่น้องครับ
เราครับเราวันนี้มีครับเราหงครับ เอาผมลืมเขียนลง ในใบ ใบนะครับ
พี่น้องรอสักครู่ เดี๋ยวมันสิเทสให้ฟัง
ไปเติมกันไหม
ขอบคุณพี่น้องครับที่รับชมในพี่น้องครับ เป็นงานอุปสมบทหรือว่างานบวชนั่นเองนะครับทางบ้าน ศรีวิไลนะครับตำบลศรีวิไลอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนั่นเอง ตอนนี้ประมาณบ่าย 2:30สวัสดีครับพี่น้องครับ มวนอีกแล้วมื้อนี้ เป็นวันที่3นะครับคำควายร้อยแรงลงแล้ว จังหน่อยกับจวดจาดรถแห่นะครับพี่น้องครับ เอากองแห่ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ อยู่บ้านไหนครับ บ้านยังครับ บ้านศรีวิไล
จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคนเหงา ฝากไปกระซิบหัวใจเบาๆ เมื่อยามเช้ามันคงผ่อนคลาย 14 กุมภาใจจำน้องเจอใจพูดถึงบอกไม่มาให้สุยำคิดเบื้องข้างเหลานั่งคุยกันก็เอาหัวนุนดักละบักพิงอิงลักนั่งจำได้หรือว่าลืมแล้วนอจะเด้อเกิดพอวันนั้นแต่ไกลหัวใจที่พอไปนากุหลาบสีแดงวันละวาเลนไทน์นวลเย็นละของพี่สบายนวลเย็นละของพี่สบายถึงเป็นกระต่ายไปยันก็ยอมสามผู้ใดสีล้นผู้ใดสีล้นละจอมจัดบทว่ากระต่ายยังปรารถนากระต่ายยังปรารถนาในจุตาจะหล่นลงพื้นดิน ไม่ชิดชีวีขอคอยต่อไป แม้มันจะไม่สิ้นถึงความหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้า จงฟัง วันไหนเขาจับเจ้าจงคืนมา ขึ้นมาบ้านละเฮือนซับบนเก่าเขาเล่นตาเจ้าละเขาจะรอให้คิดพอกันความสุขนะนังให้คิดพอมันสุขเดินนังกันเจ้ามากกันใจส่งขึ้นเดินน้อง ให้ส่งขึ้นเดินนางน้อง ใจก็ เป็นใจคนมีเมีย เอาไหมเอาไหม
นาคครับนาค สวัสดีครับพี่น้องครับ ลดตำแหน่งบอลลูมลงเด้อพี่น้องเด้ออาจจะได้ยินเสียงผมแว่วๆครับ ผมปรับลำโพงไปด้านหลังครับพี่น้อง เพราะว่า power จากซาวพินดังมากเลย เป็นงานบวชครับพี่น้องครับ บ้านศรีวิไลตำบลศรีวิไล อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนั่นเอง บ่าวมัสลงพื้นที่ครับ งานบวช ไปเบิ่งบางช่วงบางส่วนบางตอนนะพี่น้องครับ <laughs> บางท่อนบางช่วงก็จะตัดออกนะครับ เพราะว่ายาวไป ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ
โอ้วานบ่มา
มา เลิกงานแล้วบ่
เฮ็ดงานอยู่นี่ บ่ครับ
กองทิ้งห่างครับพี่น้องครับ ยังอยู่บ้านเจ้าภาพเลย ยังว่า ไหว้ครูยังไม่เสร็จพี่น้อง คือ มาบ้านเจ้าภาพก่อน เดี๋ยวไปเลื่อนรถมา วันนี้โปรยทานรอไปก่อนพี่น้องครับ บรรยากาศครับบ้านตำบลศรีวิไลอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด <laughs> ผู้สาวซ้ำหน่อยตัวนี้ว่าเป็นซ้ำหน่อยแล้ว
ยังละหัวหน้า
อ๋อพ่อใหญ่จันตัวนี้โอ้ยหวัดดีครับผม โอ้หวัดดีหวัดดีครับฟ้อนงามๆเด้อมื้อนี้เด้อ อายุเท่าไหร่แล้ว
ฮะ
พ่อใหญ่เท่าไหร่แล้วเลยปีใหม่มาล่ะ
76
จัง76คือเก่าโอ้
มันบ่ยืดนี่
มันบ่ยืดโอ้
ว่าอยากได้17นี่นะ
เตี้ยโอ้ พ่อใหญ่จันนะพี่น้อง FC ผมเนาะ เมื่อเด็กหน่อยวัยรุ่นบ้านศรีวิไลโชว์พลัง ให้พี่น้องชาวโลกเบิ่งกันน่ะ ใส่ฟ้อนงามๆกันน่ะงานบวช โอ้นี่บ่งามแล้วบ่ <laughs> เอาพี่น้องครับ เพิ่นรอ พระเจ้าไหว้ครูบ่ได้แล้วอยู่